ก็ยอมรับตั้งแต่แรกว่าไม่ไม่มี talent ไม่เข้าใจสิ่งนี้เลยจริงๆอะไรเงี้ยแต่พอเริ่มสนุกเริ่มอยากเรียนรู้อะครั้งแรกที่ได้รับโอกาสในในด้านการแสดงอะเป็นเพราะโอกาสเข้ามาจริงๆค่ะแล้วเฌออยากทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุดแต่ในวันเนี้ยเป็นความรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเป็นงานศิลปะแขนงหนึ่งสำหรับเฌออะไรเงี้ยรู้สึกเป็นงานอาร์ตที่ถ้ามีโอกาสเฌอก็อยากจะทำอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ในวันแรกอะเฌอเฌอไม่ไม่รู้จักสิ่งนี้เลยเฌอไม่สันทัดเรียกว่าไม่แบบไม่เคยอยู่ในหัวมา ยี่สิบ กว่าปี ไม่อยู่เลยว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันจะทำได้เฌอไม่มีพื้นฐานไม่มีความเข้าใจในสิ่งนี้เลยนะเฌอกดดันกับสิ่งนี้มากๆจริงๆเฌออยากทำให้มันดีเพราะรู้สึกว่าได้รับโอกาสมาก็ตั้งใจทำมากๆช่วงแรกๆการการแสดงทำให้เฌอรู้สึกว่ามันยังไม่คลิกอะยังยัง get ยากนิดนึงอยู่ดีแต่ว่าทำให้เฌอเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเยอะมากมากๆมากๆจนคลายอะไรหลายๆอย่างในชีวิตความเครียดหรือความแบบความว่าฉันต้องเป็นคนที่เก่ง perfect เนี่ยหายไปเยอะมากหรือการที่เรายอมรับในอารมณ์ที่ negative หรืออารมณ์ที่แบบอาจจะรุนแรงอะไรเงี้ยหรือแบบความเศร้าหรือการร้องไห้การระบายอะไรเงี้ย ได้ง่ายขึ้นแล้วก็รับมือกับมันเป็นมากขึ้นในวิธีที่ healthy ขึ้นกว่าเดิมด้วยแล้วก็ยิ่งทำให้เพิ่มเติมทักษะในการเข้าใจคนอื่นทักษะในการประเมินคนเพราะว่าการที่เราไปแสดงเป็นคนคนหนึ่งเราต้องมันต้องมีประสบการณ์ที่เขาเติบโตมาในจินตนาการของเราแล้วทำให้เราสามารถถ่ายทอดในความเป็นเขาออกมาตามลักษณะที่ตัวละครนั้นเป็นอะไรเงี้ยพอมันโจทย์แบบนั้นหลังจากนั้นอะเฌอรู้สึกสนุกกับมันมากขึ้นหรือได้ใช้พื้นที่ในการแสดงในการถ่ายทอดอารมณ์หลายๆอย่างที่บางทีรู้สึกว่าในชีวิตจริงฉันเลือกจะไม่เอาออกมาได้ได้อินเข้าไปในความที่ความรู้สึกที่แบบในโลกชีวิตจริงไม่น่าได้ทำอะซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นความสนุกของของการได้เป็นนักแสดงมากๆที่เราได้ลองได้ลองจินตนาการไปอยู่ในโลกจินตนาการจริงๆอะที่มันจริงในฐานะของการเป็นตัวละครเพราะคือโลกแฟนตาซีที่มันมันแฟนตาซีไงทุกคนแต่ว่าในฐานะนักแสดงในตัวละครตัวนั้นนั่นคือความจริงของเขาอะมันไม่ไม่ง่ายที่จะมีโอกาสที่จะเชื่อไปร้อยเปอร์เซนต์ว่าแบบฉันมีคาถาฉันเล่นของใส่คนได้ฉันทรมานคนนี้ได้ด้วยความสมเหตุสมผลของตัวละคร
พวกมึงอยากเล่นของกันนักใช่ไหม กูจะสอนให้เองว่าเล่นยังไง
หลังจากที่เฌอค่อนข้างรู้สึกเริ่มเห็นประโยชน์เห็นข้อดีของมันและกันไม่ว่าจะทั้งความเข้าใจตัวเองหรือการได้ลองมีอุปกรณ์ในตัวใหม่ๆในการที่จะจัดการอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเฌอรู้สึกว่าเฌอ enjoy ที่จะเรียนรู้มันมากขึ้นและเฌอสนุกกับความมันเป็นโปรเจกต์ที่มันแบบมันไม่จำเจความ น่าสนใจของมันในแต่ละครั้งก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตัวเชอถ้าถามว่าในความที่อยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เราอยากถ่ายทอดตัวละครที่ผู้กำกับและผู้เขียนบทผู้คนที่ออกแบบตัวละครเนี้ยให้เป็นไปตามที่เขาอยากจะให้เป็นมากที่สุดเท่าที่ความสามารถเราจะมี ก็ยอมรับตั้งแต่แรกว่าไม่ไม่มี talent ไม่เข้าใจสิ่งนี้เลยจริงๆอะไรเงี้ยแต่พอเริ่มสนุกเริ่มอยากเรียนรู้อะหลังจากนั้นเชอก็เขาเรียกว่าลงทุนกับการเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของการแสดงทักษะเหล่านี้มากขึ้นว่ามันเป็นยังไงมีอุปกรณ์ไหนที่เราจะเก็บเอามาใช้ในฐานะนักแสดงเพื่อเอาไปใช้ในหน้ากองจริงๆได้บ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นตรงกับความต้องการของผู้กำกับมากขึ้นตรงกับบทมากขึ้นตรงกับซีนที่ต้องการเล่ามากขึ้นอันนี้มันมีมันเป็นทักษะที่ที่ก็น่าจะเหมือนหลายๆอาชีพที่มีทักษะ เป็นยังไงบ้างในวันที่เลือกที่จะไปเรียนต่อ คือมันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กของเชอที่อยากไปเรียนต่างประเทศแล้วเชอยังไม่มีโอกาสได้ทำค่ะ เป็นการต่อยอดตัวเองด้วย แล้วก็อยู่ในประเทศที่ชอบด้วย มันมีหลายเหตุผลหลายปัจจัยที่ส่งผลให้เชอตัดสินใจทำสิ่งนี้มากๆ เชอรู้สึกว่าเชอได้เปิดโลกได้ exchange วัฒนธรรมเยอะมากๆ เชอไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้เชอต้องบินไปกับญี่ปุ่นหกอาทิตย์ติดอะเชอแต่เชอทำมาแล้วแล้วเพิ่งผ่านมาในช่วงการถ่ายทำที่ยังไม่เสร็จสิ้นของพนออะไรเงี้ยหรือการไม่เสร็จสิ้นงานบางอย่าง ประสบการณ์สุดๆว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้แต่มันเหนื่อยแฮะ แล้ว limit ของฉันจะอยู่ตรงไหนก็เป็นการเรียนรู้ที่มหาศาลมากๆ ด้วยวิชาที่เรียนรู้สึกคิดถูกที่ไปเรียน เพราะมีทั้งความชอบในในสายแบบเออเทคโนโลยีบางอันเป็นเรื่อง เอ ไอ เป็นเรื่องสิ่งที่กำลังก้าวหน้าไปในอนาคต แล้วก็ได้ปูพื้นฐานในมุมมองที่เราเคยสงสัยมาตลอดว่าทำไมเขาถึงทำสิ่งนี้ การประกอบเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งอะไม่ง่ายเด้อ แล้วเชอได้มุมมองที่มันใหญ่กว่าเดิมมากๆด้วย ถ้าถามว่าเครียดเครียดกับการที่อยากจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดไหม เชอค่อนข้างจะเป็นคนกดดันตัวเองมาตั้งแต่เด็กด้วยความอยากทำให้ดีที่สุดในทุก condition ที่เรามี ability ที่เรามีมันก็ถือว่าเป็นความเครียดไหมก็น่าจะ แต่เป็นคนที่ไม่ รับรู้ไม่ค่อยเก่งเรื่องความเครียดหรือเมื่อไหร่ที่เรากดดันตัวเองจนมันเป็นความเครียด ซึ่งเชอไม่เคยรู้และรู้สึกว่าความคงทนของมัน <laughs> ค่อนข้างจะสูงต่อความเครียด ซึ่งไม่รู้ว่าดีไม่ดีด้วยนะ แต่ว่าเชอรู้สึกว่าจัดการชีวิตตัวเองได้ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยเชอปล่อยมันได้ง่ายขึ้น เชอเข้าใจตัวเองและให้อภัยตัวเองมากขึ้น ถ้าเอามาใช้กับการเรียนจะค่อนข้างชัดปกติไม่ได้เลยนะ ต้องส่งทุกอันต้องเข้าทุกคลาสอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็แบบเออมันต้องจำเป็นที่จะต้องโดดคลาสเพื่อมาทำงานบ้าง ซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์ที่เรียนผ่านอยู่ เชอก็แบบเมื่อก่อนจะเป็นมนุษย์ aim for A ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเชอ แกทำงานไปด้วย ลดเลเวลความเครียดความจริงจัง ความอยากให้มันแบบ perfect ที่สุดเนี่ยลงมาเถอะ เธอกรุณาเข้าใจชีวิตเธอด้วยนะ ว่าเธอต้องบินกลับไปกลับไทยญี่ปุ่นนะ มันก็เลยถือว่าเป็นความความจัดการได้และปล่อยง่ายมากขึ้นมากๆเลยอะเธอแบบ enjoy กับชีวิตได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
Goodbye.